สบายดีทุกคน สบายดี FC ที่น่าฮัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองอ้ายน้องสาวลาวคำม่วนนะทุกคน มื้อนี้บ่เห็นอันน้องตู่อีกแล้ว มื้อนี้ก็สิเห็นต่ายนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ต่ายก็สิมากับน้อง
ลิซ่า
น้องลิซ่านะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันน้องสาว พี่น้องลูกหลานนะทุกคนเนาะ มื้อนี้สองอ้ายน้องเฮาสิพากันมาเฮ็ดหยังเนาะ
มาก่ຽວເຂົ້າ.
แม่นแล้ว สองอ้ายน้องเฮาสิพากันมาเกี่ยวข้าว แล้วก็มีอันอ้ายมีเอื้อยเขา อันน้าบ่าวน้าสาวแล้วทุกคนเนาะ พากันมาเกี่ยวข้าว แต่ว่าเขายังพากันอยู่พุ้น เฮาสองอ้ายน้องพากันเฮ็ด เปิดคลิป <laughs> มาเปิดคลิปก่อน แล้วก็เกียมเครื่อง เกียมอุปกรณ์เนาะ ลิซ่านี่อยู่ทางหลัง น้องลิซ่านี่เอง น้องลิซ่านี่อายุจักปี?
14 ปี.
น้องลิซ่าอายุ 14 ปีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มาหลายคนบ่ มาเกี่ยวข้าว?
มาประมาณ 20-30 คน.
ประมาณ แม่นแหละ แม่นแหละ 20-30 คนนะทุกคนเนาะ แม่นหยัง โอ้ย ตาย คือว่า <laughs> มาทุกคน พวกเฮาก็สิพากันไปเลยเนาะ
ไปเกี่ยวข้าว
แม่นแหละ ไป เริ่มเลย ไปเกี่ยวข้าว บ่ต้องเสียเวลา ไป เราจะเริ่มไปเอาอุปกรณ์ แล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว อ๋อ นี่จะเป็นภูผาป่าไม้ แล้วก็มื้อนี้อากาศก็สิฮ้อนแฮงเด้อทุกคน นี่ อ้ายน้องเขา อ้ายเขาเอื้อย มาช่วยกัน นั่น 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 อันนั้น มีไอเลี้ยงอีก <laughs> ไอเลี้ยงเฮ็ดกิน ไป น้องลิซ่าไปพุ้นแล้ว อุปกรณ์ของเฮา ใส่อุปกรณ์ของเฮา นี่จะเป็นเกี่ยว ของต่ายกับเกี่ยวคือกัน นี่ นั่นก็จะเป็นอ้ายเอื้อย ไป ลงเลยบัดนี้ ลงเลย ลงเลย ลิซ่าลงเลย เอานะทุกคน ฮะ เบอร์ ไป ไป ยับ ยับไปเกี่ยวนำลาว โอ้ ลิซ่าลงแล้วแม่ ลงเลยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเกี่ยว อยากให้สาวน้อยนะ ลงเนี่ย ลงไหม <laughs> ลงไม่ไหว ฮะ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ลิซ่าเนี่ยทุกคน <laughs> เกี่ยวเลย เออ นี่สาวงาม เออ แบบนั้นละเกี่ยวนี่ อันนี้มาเกี่ยวข้าวมาสอนเด้อทุกคนเด้อ เอาเป็นกำลังใจให้เพิ่นหน่อยเด้อ แล้วก็สิเปลี่ยนคน เพราะว่าเฮาสิได้เปลี่ยนมือลงหั้นนะ
ตอนนี้ไอ้ต่ายเฮากำลังเกี่ยวข้าวเนาะ
ใช่แล้ว
กำลังเริ่ม
ให้เป็นกำลังใจได้ไหม เกี่ยวกับเป็นอยู่บ่เนาะเฮาเนาะ
ເປັນ.
ມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີທຸກຄົນ. ເວົ້າເລີຍແມ່ ເວົ້ານຳເລີຍແມ່. ນີ້ເຫັນບໍ່ ກ່ຽວເຂົ້າ.
ເອື້ອຍຕ່າຍກະກ່ຽວຢ່າງຊຳນານເນາະທຸກຄົນ.
ເອີ ລິຊາເພິ່ນຮູ້ເວົ້າເດ້. ມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີທຸກຄົນ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເອື້ອຍຕ່າຍແດ່.
ຄືແບບເປັນຕາວ່າຢາກຄຶກຄື້ນປານໃດເນາະ.
ບໍ່ມີເພງ.
ເຂົາໄປປະແລ້ວ ເຂົາໄປປະແລ້ວ. ເຮົາກ່ຽວແລ້ວເຮົາກໍຊິມັດ ມັດຈັກມັດບໍ່ໄດ້ລະ ເອົານີ້ບໍ່ມັດ ມັດແບບນີ້.
ແມ່ນ ຖາມລາວ.
ບໍ່ ເຂົາລະພາກັນມີຕອກ <laughs> ແຕ່ຕາຍບໍ່ມີ ຕາຍໄດ້ມັດແບບນີ້ເອົາ ທຸກຄົນນີ້.
ອຸ້ຍ
ກະດຽວໂທບງ. ນີ້ທຸກຄົນນີ້ ໃສ່ກ່ຽວເສັດແລ້ວອອກມານີ້ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຕາກ ນີ້ຊ້ຳ ຕາກປະໄວ້ນີ້ ລຽນເປັນແຖວເລີຍ. ແມ່ນແລ້ວ ຂ້າງຈະເຫັນບໍ່ນີ້ ກ່ຽວ ເອົາມາກ່ຽວຕໍ່ໄປ. ໄດ້ແລ້ວ. ແລ້ວຕອນນີ້ກໍອາກາດກໍຮ້ອນມາກ ກັບນ້ອງລິຊາ ຮ້ອນແຮງ ອາກາດແບບມັນຢາກອັນນັ້ນເນາະ ແບບມັນແດດມັນຫຍັງເນາະ ລິຊາເນາະ.
ແດດແຕ່ກໍລົມຢູ່ ມີແຕ່ລົມບໍ່ໄດ້ຄົບ.
ເອີ <laughs> ແດດກໍລົມຢູ່ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ລົມ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄົບ ເພິ່ນວ່າທຸກຄົນ. ມາມື້ນີ້ກໍວ່າເບິ່ງ ແຕ່ຊິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງອັນ ເຂົາອັນບັນດາອ້າຍໆເຂົາກ່ຽວທຸກຄົນ ນີ້ນະ ທຸກຄົນ ບັນດາອັນເຂົາອ້າຍໆເອື້ອຍກໍພາກັນກ່ຽວຢູ່ພຸ້ນ. ອາກາດມື້ນີ້ກໍຊິແດດແຮງ ນີ້ ນ້ອງລິຊາເນາະ ແຮງບໍ່ພຸ້ນ? <laughs> ໄດ້ຈັກມັດແລ້ວ?
ໄດ້ສອງມັດ.
ໄດ້ຈັກມັດແລ້ວ?
ໄດ້ສອງມັດ.
ໄດ້ສອງມັດເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເບິ່ງ ຮະ?
ສອງມັດ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ສອງມັດ 2 ຊົ່ວໂມງ. ມາທຸກຄົນ ອັນ ມາເບິ່ງຜົນງານຂອງເພິ່ນ. ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ໄດ້ 10 ບາດເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ກ້ມຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈຂະໜາດນີ້ ຍັງຫຼາຍເຕີບຢູ່. ອາກາດກໍຢາກຮ້ອນຢາກຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນ ວ່າເຮົາກ່ຽວມາແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມັດແບບນີ້ທຸກຄົນນີ້ ນີ້ ເຕັມເລີຍ ເພາະວ່າໄຮ່ໂຕນີ້ລະກ່ຽວແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ ນີ້.
จะมาตากแดดไว้แบบนี้ นอกจากที่เราตากแดดแล้วก็ หลังจากที่เราตากแดดแล้วก็ เฮาก็จะไปอันกองไว้แบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ ไปเบิ่ง ต่ายสิพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปบ่ฮอดไส <laughs> มาพักอยู่ฮ่ม เพราะว่ามื้อนี้อันอากาศก็อยากงามคือคนเนาะ
แม่นแหละ
อันไฮ่ตัวนี้สิมอบให้เพิ่นเด้นี่ เพราะว่าข้าวมันล้มหั้นนะ โอ้ เต็มเลย สู้บ่
สู้
สู้ สู้บ่สู้ สู้
สู้
เอิ้นอันคนมาเกี่ยวข้าวซอยนั้นได้ไหม
มาเกี่ยว <laughs> มาเกี่ยวข้าวซ่วยแหน่เด้อ
เออ บอกเอื้อยอ้ายมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่เด้อ ไปว่าสิพาเดี๋ยวย่างไปฮอดพู้น ย่างไปบ่ทน ไป
ย่างไปเบิ่งข้าว
แม่นแล้ว หลังจากที่เฮาอันเกี่ยวแล้วเฮาก็ตากเด้ซะ ตากแล้วเฮาอันก็เอามากองไว้แบบนี้ โอ๊ย ตาย ตกคันนา เคยเห็นบ่ ตกคันนา เคยเห็นบ่ ตกคันนา เอ้ย ตายอยู่แหละสิตกคันนา นี่ กำลังย่างจึกจึกจึก โอ๊ย บ่ตกมื้อนี้สิตกมื้อใด คันนานี่ <laughs> บ่ตกมื้อนี้สิตกมื้อใด นี่ ลิสาพาเอี้ยว เอี้ยวปานรถเลย โค้งสะแวบไปเลย บรรยากาศตามภูตามผาเลยทุกคนนี่ ติดอยู่กับตัวภูเลย ติดอยู่กับตัวภูตัวผา ปกติออกพรรษาแล้วสิหนาว มามื้อนี้คือฮ้อนแท้ แม่นแล้ว นี่ทุกคน หลังจากที่เฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็ตาก ตากแบบคือต่ายอันให้เบิ่งแล้วเฮาก็สิมากองไว้แบบนี้ นี่ เฮ็ดแม่นหยังให้มันวะอันเนี้ย เฮ็ดแบบอันกันฝนมา ลางเทื่อฝนตก ฝนตกแล้วเฮาก็ใส่อันผ้าเนาะ ลิสาเนาะ นี่ นักสู้เฮามื้อนี้
สู้
สู้ <laughs> นักสู้เฮาเนี่ย เป็นกองบลมบักเทิมเลย นี่ รายละเอียดปิดชิบเลย ข้าวที่ทุกคนกิน <laughs> แล้วก็แม่นทุกคน เอ้า แม่นอะไร โอ้ น้ำกะเดียวตัวงูเนาะ แล้วก็บ่แม่นทุกคนกิน แล้วก็ลิซ่ากิน แล้วก็เอื้อยต่ายก็กินอีกแม่นบ่
แม่น
อิ่มท้องทุกมื้อ <laughs> กินได้แซ่บบ่
แซ่บหลาย
บัดมาเกี่ยวนี่เด้
เมื่อยแฮง
<laughs> สู้ตาย นี่นะทุกคนเนาะ เฮาก็จะเอามาอันกองแบบนี้แล้วก็เอารถมาปั่นแม่นบ่
แม่น
แม่นแล้ว เอารถมาปั่นแล้วก็ยังหลาย
หลายแฮง
จนสุดเลย
แล้วก็สุดตีนผา
แม่น ข้าวหลายปานนี้เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไป
เอาไปกิน เอาไปกินแล้วไปหยัง
ไปขาย
เอาไปขาย เอาไปขายแล้วเอาไปหยัง เอาเงินไปหยัง
เอาเงินไป ไปຫຼິ້น
<laughs> เอาเงินไปลิ้นเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นแล้ว เอาไปขาย เอาไปขายแล้ว แบบมันหลายคน อ้ายน้องหลายคนก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินเนาะ
แม่น
แต่ละปีก็ยังเกือบบ่อยากพอละ ไป คันซั้นเฮาพากันขึ้นไปเถียงไปลิซ่าเนาะ
ไป
ไป และแล้วเพิ่นก็มาแปลงหมวกอยู่นี่ ก่อนเฮาสิขึ้นเถียงกะ เฮาก็ต้องไปถามอันอ้ายๆ เอื้อยๆ เฮาเนาะ อ้ายๆ เอื้อยเฮา อันผู้ที่เขาเกี่ยวข้าวอยู่หั่นว่า อากาศร้อนมื้อนี้ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ มีความรู้สึกแบบใด <laughs> ไป ลิซ่าไปเลย จะ แล้วเฮาก็บ่ฮู้ สิถามอัน <laughs> อ้าย เพิ่นอายแล้วทุกคนเนาะ <laughs> นี่สิถามอัน มีความรู้สึกแบบใดก็ได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ ฮ้อนบ่หรือนั้น
โอ้ เฮาทุกข์แฮงอยู่นี่
ทุกข์แฮง <laughs> ทุกข์แฮงเด้อ บ่แม่นทุกข์ยากเด้ ทุกข์แฮงอีก บ่แม่นทุกข์ง่ายเนาะ อากาศฮ้อนๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ไอ้เอื้อย เอื้อยอันหลายคนค่ะ อันนี้ก็ตั้งใจขมุกขมุมขนาด <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะลิซ่าเนาะ
แม่น
แม่นเลยไหม
ลูกไปถามแม่
ไป
เอาเบิดเด้อลูกเด้อ บัดแล้วพ่อสิลงเฟซเด้อ
อันนี้ก็เป็นแม่ของลิซ่าเองเนาะทุกคน แม่รู้สึกแนวใดมาเกี่ยวข้าว อากาศร้อนแบบนี้
ก็รู้สึกว่าดีเนาะ ได้ซ่อยเหลือ ได้ซ่อยเหลือพ่อเฒ่าปู่ พ่อเฒ่าปู่มูลหลาย นาหลาย พ่อเฒ่าปู่หั่น
ว่า
จักเพิ่นสิแบ่งให้ลิซ่าอยู่บ่
แบ่งอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นปู่ของลิซ่าเอง
ได้แล้วตอนนี้ลิซ่ากะ
ขึ้นมาเถียงแล้ว
ขึ้นมาเถียง <laughs> ขึ้นมาหยัง
ขึ้นมาเฮ็ดกินเนาะทุกคน
ขึ้นมาเฮ็ดกิน
เด็ดผัก
เด็ดผักปลอดสารพิษแม่นบ่
แม่น
เฮามีผู้ซอยเฮา แม่นไผผู้ซอยเฮา
พี่แก้วกบ
<laughs> พี่แก้วกบ อันนี้ก็สิลาบหมู แม่นบ่
แม่น
ฮ้อนกวนตะทวด
เฮ็ดลาบหมู
แม่น แล้วอันนี้แม่นหยังอันนี้
ผักหยังวะ
ผักหยังวะ ไอ้แก้ว <laughs> ผักหยัง อันนี้ผักกาดซอม
ผักกาดซอม
แม่น ถามอ้ายๆ ดู บ้านอ้ายๆ เขาเอิ้นผักหยังอันนี้
บ้านอ้ายๆ เอื้อยเขาเอิ้นผักหยัง
คอมเมนต์ใต้คลิปให้ลิซ่าแหน่เด้อ นี่ก็จะเป็นน้องใหม่เนาะคนเนาะ ลิซ่าได้อายุจักปีลิซ่า
14 ปี
14 ปี
โดย
14 ปีเด้อทุกคนเอ้ย 14 ปีฮะ ลิซ่า ลิซ่ากินเห็ดพิษมาบ่ลูก <laughs> ลิซ่าไปกินเห็ด เอาเด็ดผัก เด็ดผัก เด็ดผัก เด็ดไวๆ เด็ด นาลิสา แล้วตอนนี้เราก็มาซ่อมผักแล้วก็
ส้มผัก
อีสานก็เขาเอิ้น
หมักฟัก
เห็นแล้วปอกมักฟัก ปอกฟัก แล้วเราก็จะมาส้มแล้วเราก็มาปอกแล้วเราก็ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแกง
เฮ็ดแกงกินกินแหละกินแล้วก็เฮ็ดหยังมื้อนี้เออแกงแล้วก็เฮ็ดหยังมื้อนี้
แกงแล้วก็กิน
แกงแล้วก็กิน <laughs> แม่นแล้วเนาะแกงแล้วก็กินมาทุกคนวันนี้ก็อัน โซน้องเฮาสิได้พากัน ขอตัวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ
โดย
นั่นบ่ก่อนเฮาสิจากกันไป ฝากลิซ่า ฝากลิซ่าติดต่อได้ทางใด
ทาง
Facebook
Facebook
มี Facebook บ่มี LINE บ่มี Messenger บ่
มีแต่ Facebook
ชื่อ Facebook นั่นไหน
ลิซ่าพัญญาลินภาษาอังกฤษ
ลิซ่าพัญญาลินภาษาอังกฤษเด้อทุกคนเด้อคันว่า ไออาไอเอื้อยทางใดก็อยากติดตามน้องสาวก็ เข้าไปได้เนาะอันลิซ่า LISA เนาะ เป็นภาษาอังกฤษพัญญาลินได้ทุกคนเด้อเข้าไปติดตาม น้องลิซ่าเพิ่นได้เนาะเว้าบ่ได้ได้ลังเทื่ออัน ก็สิได้มีอันอีสานก็ เปิดซอกเปิดซ่องบ่เนาะฝากติดตามมัน น้องใหม่ในเด้อหักโทษแล้วยังบ่ทันได้นั้น แต่ว่าเข้าไปติดตามทาง Facebook เพิ่นก่อนก็ได้เนาะเนาะ เอาก่อนมื้อนี้เฮาก่อนเฮาสิจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเพื่อเฮาสิมีเฮ็ดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายเลยไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย